เพิ่งพากันตั้งใจให้แน่วแน่มีสติสัมปชัญญะสำรวมจิตใจของตนให้ดีถึงเวลาที่เราจะมาฝึกจิตใจกันแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปมุ่งหวังไปในทางอื่นให้มุ่งมาดูจิตดวงนี้อันเป็นความรู้สึกนึกคิดอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ตรงนี้มันเป็นยังไงอ่ะ ทำไมพระศาสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้ฝึกทั้งนี้ก็เพราะว่าจิตตรงนี้ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสตัณหายังถูกกิเลสตัณหาครอบงำย่ำยีอยู่เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกผลนั้นเองนะถ้าไม่ฝึกผลแล้วจิตนี้มันก็เศร้าหมองขุ่นมัว อยู่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อจิตเศ้ามองขุ่นมัวแล้วก็มองไม่เห็นน้นทางออกจากทุกข์ได้มีแต่ความสะดุ้งหวาดกลัวเป็นพื้นกลัวอะไรกลัวทุกข์กลัวตายนี่แหะที่จิตมันกลัวอยู่นี่นะั่นกลัวทุกข์ก็ไม่ต้องการอยากให้ร่างกายนี่มันเจ็บไข้ได้ป่วยทุดโทรมไป พอรู้ว่ากายร่างกายอันนี้มันสุดโทมลงวิบัติลงก็เป็นทุกข์ใจแล้วเดือร้อนแล้วกลัวกลัวตายเออเรานี่เจ็บลงข้านี่เห็นจะต้องตายเสียแล้วจะต้องตายพลัดพากจากของรักของชอบใจต่างๆเสียแล้วพอนึกได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียใจ เศร้าโศกไปอย่างนี้นะอันนี้เรียกว่าจิตใจที่มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้วมันจึงมีแต่ความกลัวความสะดุ้งตัวนี้ผู้ใดละกิเลสละความยึดความถือในขันหานี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเสียได้ผู้นั้นไม่กลัวเลยไม่สะดุ้งเลยแม้ว่า โรคภัยไข้เจ็บมันจะบีบคั้นร่างกายนี้อย่างไรมันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเพราะมองเห็นชัดด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วว่ามันไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตายมีแต่ธาตุสี่ขันห้ามันแตกสามคีกันมันมันไม่ปรองดองกันอยู่เด็สตันหาครอบงำย่ำยีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกผลนั่นเองนะถ้าไม่ฝึกผลแล้วจิตนี่มันก็เศร้าหมองขุ่นมัวอยู่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วก็มองไม่เห็นน้นทางออกจากทุกข์ได้มีแต่ความสะดุ้งหวาดกลัวเป็นพื้นอ กลัวอะไรกลัวทุกข์กลัวตายนี่แหละที่จิตมันกลัวอยู่นี่นะกลัวทุกข์ก็ไม่ต้องการอยากให้ร่างกายนี่มันเจ็บไข้ได้ป่วยสุดโทมไปพอรู้ว่ากายร่างกายอันนี้มันสุดโทมลงอุบยบิลงก็เป็นทุกข์ใจแล้วเดือดร้อนแล้ว กลัวกลัวตายเอีเหานี่เจ็บลงขาวนี่เห็นจะต้องตายเสียแล้วจะต้องตายพลัดพากจากของรักของชอบใจต่างๆเสียแล้วพอนึกได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียใจเศร้าโศกไปอย่างนี้นะอันนี้เรียกว่าจิตใจที่มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้ว มันจึงมีแต่ความกลัวความสะดุง้งแลเนี่ผู้ใดละกิเลสละความยึดความถือในขันหานี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเสียได้ผู้นั้นไม่กลัวเลยไม่สะดุ้งเลยแม้ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะบีบคั้นร่างกายนี้อย่างไรมันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่สะดุ้งหวากลัวต่อความตายเพราะมองเห็นชัดด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วว่ามันไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตายมีแต่ธาตุสี่ขันห้ามันแตกสามัคคีกันมันมันไม่ปรองดองกันอยู่ได้เพราะมันหมดบุญหมดกรรมที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อน เฉะนั้นธาตุสี่ขันห้ามันจึงแตกสามัคคีกันออกไปมันไม่ใช่มีเรามีเขาอะไรอยู่ในนั้นนี่เมื่อมาพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้นะมันก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเพราะมันมองดูแล้วว่าไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตาย มีแต่สังขารมันเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางแตกดับในที่สุดเท่านั้นไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนั้นเลยที่ว่ามีสัตว์มีคนนั่นก็สมมุติเอาตังหกเมื่อละสมมุติอันนั้นเสร็จแล้วมองดูตามความเป็นจริงแล้วมันก็มีแต่สภาว,ภาวธรรมเท่านั้นอาศัยกันอยู่ สภาวะ่าธาตุก็ได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมหรือธาตุหกเพิ่มอากาศสัตธาตุวิญญาณธาตุเข้าไปด้วยก็เป็นหกก็มีเท่านี้แหละสภาวว่าธาตุทั้งหลายเนี่ยเมื่อลบสมมุติว่าสัตว์วาบุคคลออกไปแล้วมันก็ยังเหลือแต่ธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองมันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนั้นเลยอันนี้จะต้องย้อนเข้ามาถามตัวเองพิจารณา ให้มันเห็นแจ้งในไตรลักษณะญาณอย่างนี้มันก็จึงไม่หลงไม่เมาไปในสมมุติบัญญัติต่างๆนั้น <c oughs> อันสมมุติบัญญัตินี้ไม่มีสิ้นสุดเลยเพราะว่าสังขารทั้งหลายมันเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นถ้าหากว่าทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่ดับเลย มันเป็นอยู่อย่างนั้นล่ําใบอย่างนี้นะเออมันก็ไม่ไม่น่าหวาดกลัวอะไรถ้าเป็นอย่างนั้นนะอันนี้มันไม่เป็นอย่างว่าที่นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างจึงได้รู้แจ้งแล้วว่ามันเป็นมาด้วยเหตุปัจจัยทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งเดจฉานทั้งต้นไม้ใบหญ้าหมูนี่นะมันมีเหตุปัจจัยนำให้เกิดทั้งนั้นเลย เป็นปงั้นแต่มันต่างกันตรงที่ว่าคนเราเนี่ยก่อนตายนี่มันก็ได้ทำคุณงามความดีบ้างทำความชั่วบ้างตามแต่บุคคลผู้นั้นจะพึ่งคิดเห็นอย่างไรในเรื่องดีเรื่องชั่วเพราะฉะนั้นกรรมชั่วที่ผู้นั้นทำนะี่มันก็จึงปิดสอยห้อยตามไปทุกแห่งทุกคนแล้ววันนี้นะ เมื่อมันได้โอกาสเวลาใดมันก็ให้ผลเมื่อน,นั้นถ้าหาว่าเมื่อกรรมดียังให้ผลไปอยู่กรรมชั่วที่ทำมานั้นมันก็ยังให้ผลไม่ได้มันต้องรอไปก่อนคนเรามาเข้าใจผิดตรงนี้หละทำความชั่วมามากมายแล้วไม่เห็นมันให้ผลอะไรเลยเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นมันจะทุกข์ทนทรมานลงไปกว่าเก่าก็ไม่ได้ไม่ใช่ มันจะเจริญยิ่งขึ้นไปก็ไม่ใช่มันย่อมเป็นกลางอยู่อย่างนั้นธรรของจริงนะเนีมันเป็นกลางอยู่จิตนี่เมื่อมันเป็นกลางแล้วมันก็ไม่ยึดเอาทุกฝ่ายเลยฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันก็ไม่ยึดเอาไว้แต่ฝ่ายดีนั่นนะกำหนดรู้ไว้ เมื่อความดีมันเกิดขึ้นในใจนั้นแล้วมันจะได้ทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นหรือว่าทำให้ตนเองนั้นเบาบางจากกิเลสตัณหาไปเมื่อทำบุญกุศลให้เกิดมีในใจของตนมากๆขึ้นไปแล้วนะบุญกุศลนี่แหละจะทำกิเลสบาปประทำให้เบาบางลงไม่ใช่ว่าเราสั่งสมบุญกุศลไว้ ดูโก้โก้เฉยๆไม่ใช่อย่างนั้นเนะเราสร้างบุญกุศลไว้ในจิตใจก็เพื่อเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นได้ใจนี่มันจะอยู่ว่างๆไม่ได้เลยอมันอยู่ว่างๆไม่ได้ถ้ามันไม่ไปติดพันกับบาปกรรมอย่างนี้นมันก็ไปติดพันกับบุญกุศลมันต้องเป็นอย่างนั้นบางคนตนไม่ได้คิดเอง ก็มีเพื่อนสนิทมิตรสหายผู้หวังดีต่อนันมาชักชวนมากระชิบใสหูว่าเรามามาไปฟังธรรมกันเถิดเราจะได้ลาบอันประเสริฐทั้งในโลกนี้โลกหน้าเมื่อหากว่าเราฟังธรรมเรารู้ธรรมเห็นธรรมแล้วอย่างนี้แหละเมื่อมีผู้มาชักชวนอย่างนี้นี่ มันก็สมควรแท้สมควรที่จะดำเนินไปตามคนเรานี่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างว่านั่นดังนั้นเราจึงได้อยู่กันเป็นหมู่เป็นพวกนั่นแหละที่รู้สองน้องรู้หนึ่งมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ปรึกษาหาลือกันช่วยกันคิดช่วยกันอ่านเมื่อมองเห็นช่องทางแก้ไขแล้วก็ลงมือแก้ไขกันไป ทำความดีไปนี่นะการที่แต่ละหมู่แต่คณนะมันจิตเจริญรุ่งเรืองได้ในโลกนี้เนะ่ยมันอาศัยความพร้อมเพียงสามัคคีกันการทำความดีก็พร้อมเพียงกันทำการละความชัวว่กวก็พร้อมเพียงกันละเออ,อย่างนี้แหละเดียวว่าให้มีคุณธรรมอันดีงามสม่ำเสมอกันไป อย่าให้มันยิ่งย่อนกว่าการเกินขอบเขตมันก็ช่วยไม่ได้แหละเช่นอย่างคนมีบาปมากมีบุญน้อยอย่างนี้นะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังช่วยไม่ได้เลยไอคิดดูเมื่อพระองค์พิจารณาเห็นใครเป็นผู้มีกิเลสหนาปัญญาหยาบแล้วพระองค์เสด็จไม่ไปโปรดเลยเพราะว่าไปโปรดได้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะเพราะคนพวกนั้นมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ พูดอย่างไรให้ฟังมันก็ไม่ยอมฟังหรอกไม่พอใจที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติตามไม่มี <c oughs> นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะทุกคนนะจึงมามองดูตนของตนนี่ก่อนเมื่อเห็นว่าเรานั้นยังบกพร่องอยู่ในทางธรรมทางวินัยอย่างใด ในทางศีลในทางสมาธิในทางปัญญานี่ยังบกพร่องอยู่อย่างไรดูตรงไหนพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้มันมากขึ้นโดยลำดับไปอย่างนี้นะนั่นแหละจึงเรียกว่าผู้ผู้นั้นคิดพึ่งตนเองเอาเอาพระธรรมนั้นเป็นที่พึ่ง คนไม่คิดถึงพระธรรมก็ชื่อวไม่คิดถึงตนนั่นเองเลยเออถ้าคิดถึงพระธรรมมันก็ต้องคิดถึงตนรู้ว่าพระธรรมอยู่ที่ไหนพระธรรมอยู่ที่ใจดวงเดียวนี้เองไม่ได้อยู่ที่อื่นถ้าใจดวงนี้ไม่มีอยู่ในร่างกายนี้แล้วพระธรรมก็มีไม่ได้ออไม่มีเพราะนั้นจึงว่าทอยทอยอาศัยกันนะ ถ้าไม่มีกายไม่มีจิตนี่ทำของจริงก็ไม่ปรากฏนั่นแหละใครเราจะไปเอาธรรมะมาชี้แจงแสดงถู่กันฟังไปทำไมในเมื่อไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นตามนั่นแหละคนมีบุญน้อยอะ่ะไม่ค่อยจะชอบศีลชอบธรรมเท่าไหร่นักคนมีบุญน้อยอะ่ะคนมีบุญมากนี่ ชอบหลายชอบศิลชอบธรรมชอบการบุญการกุศลต่างๆหัวนี้นะเลยสังเกตเห็นบุคคลบางคนแหละแหมถ้าเรื่องทำกิจกรรมเกี่ยวกับการบุญการกุศล,ลขยันหมั่นเพียรไปทางไหนก็กลุกกกคร่องแค่วเดินไปกับคล่องแค่วนั่งอยู่กับคร่องแค่วดีไอคนใจบุญนี่นะคนชอบบุญนะ เป็นอย่างนั้นตรงงันข้ามกับคนชอบบาปคนชอบบาปนี่ไม่ยอมฟังเสียงใครใครจะตักเตือนอย่างไรก็ไม่ยอมฟังเลยเพราะว่าคนชอบบาปนี่มันทําให้กายวาจาใจนั้นแข็งกระด้างเพราะฉะนั้นจึงไม่ยอมทําตามใครอ่ะกิเลสนี่มันทําใจให้แข็งกระดัางตรงงันข้ามกับธรรมะ มันทำใจให้อ่อนโยนอ่อนน้อมเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเหล่าพุทธบริษัทควรพากันมีโยนิโสมนสิการเลือกเพ้นธรรมอันเกิดขึ้นในจิตใจของตนให้ได้เพราะว่าใจของบุทรชนเนี่ยบางทีมันก็คิดเป็นบุญ กูสไปบางทีก็คิดเป็นบาปไปก็มีอย่างนี้และมันไม่แน่นอนเลยดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงแสดงแนวทางปฏิบัติไว้ให้พุทธริษัทน์ลงมือปฏิบัติจิดตดวงนี้แหละให้เข้มแข็งให้ตั้งมั่นอยู่ในกูสนธรรมเบื่อหน่ายต่ออากุสนธรรม ที่มันจะนำตนให้เป็นทุกข์ไปในทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างนี้นะนั่นแหละผู้ใดเบือ่อกิเลสบาปประรมแล้วผู้นั้นก็จะมาสนใจในทมอันเป็นกุศลบัดนี้ทมอันเป็นกุศลก็คือความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงนี่นะ ทำสามอย่างนี่แหละทำที่เป็นกุศลนะ่ะควรพากันใส่ใจไว้ว่าในใจของเรามีไหมมีทรรเหล่านี้หรือไม่ความไม่โลภคือไม่อยากได้สมบัติของใครมาเป็นของตนเลยตนมีเท่าไหร่ก็จะบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้นแหละจะไม่ไปยื้อแย่งออกสมบัติปืนมาเรียงครอบครัวตัวเรือนของตนเลย <c oughs> อย่างนี้นี่มันก็สามารถถือสันตุถีตามมีตามได้ถือไปได้เลยคุณธรรมข้อนี้สุดแล้วแต่ตนแสวงหามาได้ด้วยเต็มความสามารถแล้วได้สมบัติเข้าของมามากหรือน้อยเท่าไรแล้วก็ยินดีบริโภคใช้สวยอยู่อย่างนั้นโดยเฉพาะถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้นะมันก็ยิ่ง จำงหมายมากเลยคุณธรรมข้อนี้นะี่ยคือสันโดษนี้นะเพราะเป็นนักบวชนี่มีชีวิตเนื่องอยู่ด้วยผู้อื่นเป็นอยู่ดังนั้นก็ต้องทำตนให้เขาเรียงง่ายในทศธรรมสูตรนะนะั่นทิวศาสตราทรงแนะน,นำพุทธบริษัททั้งหลายเนะี่ยอย่าไปทำตนให้เขาเรี่ยงยากอ่าอย่างนี้แหละ บางคนก็มาอยู่ป่าก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ไกลหม้อข้าวหม้อแกงของชาวบ้านจะไปเรียกอะไรจากชาวบ้านมาขบชั้นก็ไม่ได้ก็เลยไม่สามารถหนีออกจากวัดที่มีหมู่บ้านห้อมล้อมอยู่ได้เลยเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ กำจัดกิเลสปาปรรมออกจากจิตใจได้เพราะเหตุว่าจิตใจนี่มันต้องมีกำลังเข้มแข็งจึงค่อยได้การที่ใจจะมีกำลังเข้มเข้มแข็งก็เพราะฝึกเช่นหัดอดหัดทนต่อคำด่าว่าเสียดสีต่างๆนั้นนาไม่กโกรธไม่ให้มันโกรธอย่างนี้นะ หัดอดหัดตนต่อความอยากได้อะไรต่ออะไรในโลกนี้เราเป็นสมณะเพศอย่างนี้มันต้องถือสันดุถีตามมีตามได้อญาติโยมถวายสิ่งใดมาเห็นว่าไม่ผิดทาไม่ผิดวินัยแล้วเราก็รับไปจะเป็นของมีราคามากมีราคาน้อยยังไงก็ทําความพอใจในทายทานอันนั้นนี่สําหรับพระภิกษุสามเณรเน่ย มันต้องเป็นอย่างนี้คงทำตนอย่างนี้แม้ชาวบ้านก็เหมือนกันนะมันก็ต้องถือสันตุถีตามมีตามได้ตนแสวงหาทำการทำงานเต็มความสามารถแล้วมันได้เงินได้ทองมาเท่านี้อย่างนี้นะเราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่าที่มันมีได้ถ้าไม่จะเป็นยรงๆิงแล้วไม่ไปกู้หนี้ยืมสินผู้อื่นมาเลย เพราะการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกพระศาสดาทรงตรัสไว้นับว่าเป็นความจริงเลยไม่ผิดอหะผู้เป็นเจ้าหนี้เขาก็ได้โอกาสเขาไปทวงถามอ้าวโดนผู้เป็นลูกนี้ไม่มีจะให้เพราะเอาไปจ่ายหมดซะแล้วเ,เงินก้อนนั้นน่ะอย่างนี้นะก็เ,เดือดร้อนกันทั้งสองฝ่ายเล้ววันนี้นะเดตุนั่นแหละก็องค์จึงตรัสว่า อินาดานังดุขังโรเกความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกดังนี้นี่ความเป็นหนี้บุญหนี้คุณก็ดีหนี้เงินหนี้ทองก็ดีเหมือนๆกันความเป็นหนี้เงินหนี้ทองนี่ดีไม่ดีก็ต้องได้ไปติดตารางเป็นอย่างนั้นความเป็นหนี้บุญหนี้คุณนี่ มันก็ทําให้วกเวียนอยู่ในโลกนี้ไม่ไม่รู้จัะจบจากสิน้นเช่นอย่างว่าไปเกิดมาแล้วได้ไปเป็นคนใช้เขาเออเป็นคนใช้ในบ้านหลังใดหลังหนึ่งอย่างนี้นะเขาก็ให้อาหารแนะรางวันพอประทังประทังไปพอว่านั้นตนมีบุญวาสนาน้อยนี้จึงได้ถูกให้คนอื่นเขาเอาไปขาย เอาเงินไปเลี้ยงชีพเขาเองตัวเองก็ตกเป็นทาสของเศรษฐีไปอย่างนี้นะอันนี้นาฟ้าไม่สมควรอย่างยิ่งเลยบุคคลควรฝึกตนให้เข้มแข็งทำความดีอะไรให้มากๆเมื่อทำความดีให้มากแล้วความชั่วมันก็จะตามไม่ทันถ้าหากว่าทำความดีความชั่วเท่าๆกันแล้วไม่ไหวละ กรรมชั่วนั้นมันติดสอยห้อยตามไปทุกแก่งทุกหนเลยทีเดียววันนี้มันเบ่งันดังน,น,นั้นอย่าปรารถนาให้กรรมอันชั่วล่ายต่างๆมันติดสอยห้อยตามไปเราต้องประครับประคองตนไวให้สม่ำเสมอไปอันนี้แหละสำคัญมากขอ,อให้พากันเข้าใจสำคัญยังไงอ่ะก็สำคัญที่ บางคนทําความดีมามากๆเต็มที่แล้วเกิดประมาทขึ้นมาความดีนั้นเสื่อมตอนเองก็ค่อยเสื่อมจากศาสนาไปด้วยไม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีนอะไรเลยเสียใจหลายของมีค่าหายไปหมูเนี่ยอันนี้ถ้าหากว่าบุคคลมาถือสันตุถีแล้วมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้น เอา้าส่วนใดที่มันหายไปก็หายไปซะมันเป็นกรรมเป็นเวรของเราเองนี่แหละมีอะไรมามันก็ไม่ทีลงังย่งยืนอยู่ได้นมนานอะไรเลยมีอันเป็นไปเลยอย่างนี้นะนี่ความผิดหวังในโลกอันนี้นะมันย่อมมีทุกคนเลยถ้าใครไม่ฝึก,กจิตใจเข้มแข็งแล้วมันก็ต้องเศร้าโศกเสียใจ กับเรื่องที่มันผิดฝวังนั้นล่ำไปทีเดียวนานเข้าก็เลยกลายเป็นโรคประสาทไปหรือเป็นโรคหัวใจอ่อนไปมันคิดมากเรื่องมันนะอันนี้แหละเพราะฉะนั้นให้พากันคิดดูให้ดีเราทำคุณงามความดีอะไรต่ออะไรนี่ก็เพื่อให้ความดีเหล่านี้มันขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากกายวาจาใจนี่ เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วนะให้ทานก็เพื่อกําจัดความโลภความตนีหวงแหนออกไปรักษาศีลก็เพื่อขจัดความโกรธความพยาบาทอันมีอยู่ในจิตใจนี้ออกไปเราภาวนาก็เพื่อที่จะขจัดความหลงความไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์เป็นต้นเหล่านี้นะ นี่เมื่อไม่รู้อย่างนี้ท่านเรียกว่าขนหลงดังนั้นเมื่อภาวนาเข้าไปแล้วมันจะเห็นทางคอนทุกไปได้ด้วยการภาวนาก็ภาวนาลงไปแล้วมันไปมองเห็นดวงกิดเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นในขันหานี่ว่าเป็นตัวเป็นตนตอยู่งี่นะก็นี่สิสาเหตุมูลเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ตรงนี้นะ ถ้ายังหลงสําคัญว่าขันห้าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนี้ตราบใดแนละ้วทุกข์ก็ย่อมติดสอยห้อยตามไปอยู่ตราบนั้นความเอิดเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมีอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดาแต่บางคนก็ชอบซ้าเป็นไรอะ่ะชอบเกิดแต่ไม่ชอบตายเมื่อรู้ว่าความตายจะมาถึงเขาเอาแล้วสะดุ้งวาดกลัวไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเป็นอย่างนี้เพราะ ถ้ามีคนญาติพิดสหายไปเยี่ยมเยียนไปแสดงความเสียใจตกอ,อกตกใจว่าเอ้ยเราไม่นึกไม่ฝันว่าเพื่อนจะเป็นอย่างนี้เสียใจแล้วร้องให้น้ำตาไหลมีใครไปทักท้วงไม่ได้เลยคนไม่มีคุณธรรมอันดีงามอยู่ในใจมันย่อมเป็นเช่นนั้นก็เพราะฉะนั้นเนี่ ในพึ่งพากันตั้งอยู่ในข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้ด้วยความไม่ปรามาทก็จะเป็นไปเพื่อความหลุดความพ้นไปจากกิเลสปาปประธรรมนี้ทีละน้อยละน้อยไปเราไม่ต้องเอามากหรอกละวันละเล็กวันละน้อยไปนี่ละไม่ถอยไม่สร้างมันขึ้นมาอีกอย่างเนี้ยมันต้องหมดลงได้วันหนึ่งให้ได้กิเลสบาปประธรรมนี้ ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้